กลับมาฟ้าใสอีกครั้ง นกฮูกหล่น มดรุมกับตาปิด หลังจากได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 3 ประทับช้าง วันนี้ดวงตากลับมาปกติแล้วนะครับ แถมพี่ๆยังใจดีมีเพื่อนให้ด้วย พี่ๆคอยดูแลอย่างดี อีกไม่นานน้องก็จะได้รับการปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีครับ สามารถสนับสนุนการช่วยเหลือสัตว์ป่าได้นะครับ ผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ระบุศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 3 ประทับช้างนะครับ เพื่อให้น้องๆอีกมากมายได้รับการดูแลให้อิ่มท้องครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกทำร้าย แจ้งได้นะครับที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ